ศึกษาไว้อยากกินอยากกินต้องได้กิน โอ้ยอยากกินต้องได้กิน อยากกินต้องได้กินนะครับต้องออกมาซื้อครับ คุณนายนั่งอยู่ในรถดูสิ
ได้ไหม
เขาบอกว่ามันมีตอนอันแรกอ่ะคือจิ้มไปแล้วนิ่มเลย แต่ลูกที่สองอ่ะเขาจิ้มไปแล้วมันแบบเขาบอกว่าสุกแล้วแต่ว่ามันเป็นกรอบนอกนุ่มใน
เอานุ่มเอานุ่มเลยดิไอ้ชอบ
เออเอานุ่มหนึ่งลูกแล้วก็เอากรอบนอกนุ่มในอีกลูกหนึ่ง
เอาสองลูกเลยเหรอ
สองลูกก็เผื่อพี่จุ๋มไง เมื่อกี้อุตส่าห์ไปบอกแกไว้ว่า เผื่อพี่จุ๋มเผื่อ
ไม่ใหญ่มาก
ฮะ
หมอนทองเนี่ยนะ
หมอนนี่หมอน โอเค ต้องได้กิน
ออกมาล่าทุเรียนจ้า จะรีวิว ทุเรียนที่ได้มานะคะ มีสองแบบก็คือ แบบห่ามแบบแข็งกรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็แบบเละซึ่งชอบมากแบบเละ เราจะมากิน
บีชอบกินแบบเละเหรอ
เขาไม่ได้ชอบแบบเละมากอ่ะอ๋อค่ะค่ะ หวาน กรอบนอกนุ่มใน อันเนี้ยได้ เพราะว่ามันไม่ได้แบบแข็งเหมือนเมื่อกี้อ่ะ ผ่าน เฮ้ย พูดจริงๆว่าอร่อยมาก อันนี้นะคะ คือหวานในนี้ร้านเนี้ยไปซื้อที่ เกษตรนวมินทร์แถวบ้านนะคะ เป็นรถแบบ เป็นรถกระบะไม่มีชื่อร้านนะคะ อันนี้คือแบบนิ่ม หวานเจี๊ยบ หวานมันมาก สองอันคือหมอนทองนะคะ
พริกครับน้ำพริก ฟ้าบ ใช่